สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่บ้านพรานพรครับ นี่คือมะม่วงนะครับที่ พรานพรจะดองนะครับ ดองเอาไปขาย ดองขายครับ นี่ มะม่วง แก่จัดครับ มะม่วงอะไรนะ นะครับ แล้วก็พรานพรก็ไปหาปลามาเลยครับเดี๋ยวไปดูปลาพรานพร นี่พรานพรไปบ้านแหมาครับ นี่โอ้ปลาช่อนปลาดุก ปลานิล ปลากดครับนี่ปลากด นะตัวกำลังดีเลยครับ นี่ ปลาเยอะเลย นะครับ หว่านแหมาเนี่ย
ว่าจะโทรอยู่เชียวว่า
เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าจะมีเมนูอะไรครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ข้าวบ้านพรานพรแล้วครับวันนี้พรานพรไปได้ปลานะที่ให้ดูต้นคลิปนะครับ นี่ครับแล้วเราก็มานะครับต้มยำปลานิลกับปลากดครับ โอ้โห ข้าววันนี้ ตามธรรมชาติเลยครับ สุดยอดมาก วันนี้ลมดีครับ ปลาทอดนี่ครับ ปลาร้าทอดครับ นี่ครับนอกจากมีรูปแล้ว ให้ดูด้วยครับนี่โอ้ปลาร้าทอด สุดยอดมากครับ มีสะดงสะเดาครับโอ้ มาครับผม บิ๊กก็นอนอยู่ตามเคยนะครับ มีผักมีสะเดาครับ น่าเป็น เมนู ข้าวหมุนหม้ออีกแล้วนะครับ ขอรักบกครับ
หมดไม่เป็นไร หัวเหลืออย่างเดียว
พรานพรไม่ได้ปลามาเยอะวันนี้ไปหว่านแหมาครับ ปลากดไข่ครับโอ้
เอ็งเอาไข่ไปไหนวะ
นี่ไงอยู่ในนี่ นะครับ ปลากดไข่นะครับ ปรากฏว่ามันเป็นไข่ แตกกัน อ่ะ เฮ้ย
อันนี้ใส่ก้างนะ เสร็จยัง
นี่ก็ <coughs> นิดนึงครับเพราะว่า พรได้ปลามาโอ้โหประมาณ3 โลแล้วนะ
ได้
3 โล
หมูแดง
จาก ปลาจากคลองนะครับทับสะเหลาครับไม่ ได้ไป ที่ไหน นี่ครับเอามาครับครบพอดี
เมนูปลา
เมนูปลาครับวันนี้ปลาหมดเลย
มากินข้าวด้วยกันครับ
กินข้าวครับผมเอาดูซิใครจะอะไรก่อนครับผมแล้ว ปลาร้าก่อนเลยครับ นี่ ยังไงดี
ผมขอจัดน้ำพริกก่อนเลย
นั่น ปลาร้า
ไม่เอาอันนั้นมาให้ค่ะถ้ากินอยู่อะ
เนี่ย
มีแล้วมีแล้ว
เนาะ
นี่ครับ
อืม
โอ้โหนี่ยกชิ้นเลยครับปุ๊บนี่เลยครับ เอามันต้องใช้นี้คู่กัน ถึงจะขาด
ลอง เค็มไหม
ไม่เค็ม
เค็ม น้ำมันเค็ม
ลอง ล้างนี้ เค็มไม่ไหวแล้วมั้ง
กำลังกลมกล่อมก่อน
ก็ต้องกินหมูกินปลาร้า
กลัวติดยันเช้า
อือหือ
แม่ ไม่ล้างมือเลยนี่
อืม
ไม่เค็มอ่ะ
เฮ้ย อันนี้เพิ่งเริ่มจากแรกครับ เพิ่งเริ่มแค่ปลาร้าทอด ข้าวหมดแล้ว ต้องมือนะครับต้องอย่า เด็ดขาด เมื่อกี้ทำ ช่วยพานพรทำมะม่วงดองครับ ลืม ถ่ายให้ดู
หมูเด้ง
อืม
ปลากดครับ ยกเลย
ยกเลย
น้ำด้วย
กัดทั้งตัวเลย
ปลากดไข่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เครื่องผัดลงไข่ ผมซื้อมา
ค่ะ
ซื้อผัดเอง เอา ปากเปิดเลย แต่ว่าจะหาวิธีว่าทำให้ยังไงให้มันไม่ เหนียวมาก
ต้องนึ่งก่อนนะ
น่าดีไปแล้ว
ลวกก่อน ลวกพอนั่นแล้วก็มาผัด
ไม่งั้นโอ้โหแบบ
จะได้กรุบกรุบ เหมือนต้มอ่ะ
หนัง
ผมว่าต้มตักน้ำ
นะ
ต้มก่อนต้มก่อนแล้วพอนั่นแล้วไม่ต้องเอาต้มจนนุ่ยอ่ะ
คือเราต้มพอให้มันนะ
ใช่
แล้วผัดต่อ
แล้วค่อยมาแล้วเราค่อยผัด มันจะได้
โอ้ไม่งั้นผมว่า ไม่ไหวเนี่ย
มันเหนียวอ่ะ
มันแบบ ในหนังอะ
อืม ต้มก่อนดีกว่า
ต้มก่อน โอ้เนื้อกดหวานมาก
สด
พรุ่งนี้วันอะไร
ดูเสาร์
กินหวานมากเลย ปรากฏเนื้อหวาน
ยืนพระเลย
ไม่ยอมพระ
เราจะลงหลวงพ่อได้ยังกัน ไม่รู้อีก
ได้แล้ว
ทำไงไม่รู้
พี่หนิง
มันหนึ่งทำให้
อืม
จะให้
ผมว่าแล้วโทรหาอาจารย์นะ
อืม
ก็เลยไปถามพี่หนิง ทำให้แล้ว
ทำให้แล้วจะไปให้
ครึ่งชั่วโมง
เขาซื้อให้จะให้ไปให้เขาตั้ง1,000
โอ้ย
ได้เงินมา3,000 กว่าบาท อาจารย์ยัน
ครับ
ยัง เงิน4,000แต่ว่ามันหัก5%ใช่ป่ะ
อืม
ใช่
เหลือก็เหลือ
มันเหลือไม่ถึง 4,000
เดี๋ยว
4,800กว่า
แล้ว 3,800
ให้เขา1,000ก็เหลือ 3,800กลม
จะไปให้เขาโอ้ย หลวงพ่อเขาไม่อย่างนั้น จะไปให้เขา
ก็ทำบุญ
เขาได้มาเขาไม่เก็บหรอกหลวงพ่อ
ก็ คนดีมาก
ทุกคน มีธรรมะ ถูกหวย ก็ทำบุญหมด ยังไม่มีช่างขอได้ทำบุญ
หลวงพ่อเขาเพื่อศาสนาแล้วเขาบวชมานานแล้ว
อืม ไม่ ไม่อะไรอยู่แล้ว เขาไม่ได้เหมือนตาย้วยอ่ะ
ออกเสียง
เงินใส่กระเป๋า ที่นี่สร้างอย่างเดียว
เดี๋ยวถามเงิน ที่หมาอาบน้ำมนต์ไม่เย็น เดี๋ยวรอเมียต้อง
อ๋อ
อย่างนี้ไม่ควรเป็นพระหรอก
นามสกุลภูมิรินทร์
อืม
ที่ใหญ่เลย เรียนชื่อ
ขาย
อืม
บ้องหู
เองกินกี่ครั้งแล้วเนี่ย
มัน ปกติมัน ต้องมี
ครับ
ใส่ให้มันนะ
สองเอามาสอง
ปกติ
มัน ผมดูแล้ว หมาแมวเนี่ยมันจะกินอาหารเม็ดไม่ค่อยอยู่หรอก สังเกตดูสังเกตดูนะ
มันก็กินก็แป๊บๆอย่างนี้
มันเหมือนกินขนมอ่ะ
ใช่
เหมือนเรากินขนมอ่ะ มันไม่อยู่ท้อง
อืม
ก็ต้องกลับมากินอาหารแบบอย่างนี้อยู่ดีอะ
ใช่ มันเหมือน อาหารไม่เป็นเหมือนเป็นอาหารเสริมมันอ่ะ
อาหารเสริมอาหารเสริม ซึ่งแบบว่า ยกเว้นเกิดมามันกินอย่างนั้นเลยอะ
ใช่
มันถึงจะ
อย่างนั้นอ่ะมัน
มันถึงจะนั่น
อ่า
โอ้ขอไปครับ มือดีกว่าครับ
ของชิมมือมันถึงจะอร่อย
นี่โอ้ ต้องดูดจวบๆเลยครับ โอ้โหลมนี่มาตอน
ลมเย็นเลย
น่าอยู่ไหน
เออ
เวลาอยู่มันไม่มีเงี้ย
เขามาลักเสืออีกเขาทิ้งไว้นอนป่าหญ้าอีก เมาเหล้า
เป็นไรนอนได้
เนี่ยโอ้โหอย่างนี้นะ
คืนนั้นไม่นอนยังร้อน นั่ง
ได้กางเต็นท์ป่ะ
ไม่กลาง กลางเดี๋ยวมันเห็น
อันนอนยังไงอ่ะ
ก็เปิดฝาผม
เปิดท้ายอ่ะจ้ะ
นอน
เหรอ
แล้วนอนได้
คุมโปง
คุณโปก
โอ้ยังไม่เจาะหลังเจาะเหลืองนี่
เจาะเอ้ย
เอาอะไรปูหลังปู
ไม่รู้
ไม่ก่อน
ไม่มีปูเลย
ยากันยุงจุดอ่ะ
มีผ้าห่ม
พอหมดยากันยุงมันตอมหู
มีผ้าห่ม ผืนเรื่องหมอนใบหนึ่งอ่ะอาจารย์
ผมหลับไม่เต็มตื่นนะ
มันดับดับตื่นตื่นแล้วมันนอนยังไง
เหมือนนอนระแวง
แต่ไม่ซ้ำมันมั้ง
หมาผมก็กด เอา
ผมไม่ซ้ำเพราะว่า
ตักให้เขาด้วย
ผมหายไปไม่นาน ปวดที่อื่น ก็ช่วงนี้ก็มี ขโมยครับมาขโมย เทรลเลอร์รถแท็ก นะครับ ผ่านมาเพิ่งโดนไป แต่ว่า ไปตามเจอครับ
เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ ก็ดูยืนเอาทั้งวันเลย เอาทั้งอีแท็กทั้ง เทรลเลอร์มันใส่อีแท็กอยู่อ่ะมันขับไปเลย
เขาจอด เขาจอดไว้นานเหรอ
เขาจอดไว้แล้วก็
เอา
เขาไปยิงเข้าบ้านแล้วเลยนะ
อ้าว
ข้าวกุดทางกลางวันนะอาจารย์
กลางวัน
เขาไปกินข้าวกลางวันอ่ะมันขับไปเลย ที่ประดูยืนเนี่ย แน่นอนไหม แล้วก็ตรง
คือต้องระวังครับเพราะว่า โอ้
ก็ฝั่ง
ยาบ้ามันเยอะ
ยาบ้ามันเยอะ
ฝั่งอนนู้นน่ะอาจารย์ ถอดเอาอะไร
จกหัวไหล่
จกเอาอะไรอีแต๊กอะ
อืม
จกมันไม่ได้ยกเครื่องมานั้นแต่มันถอดเอาอะไรไปเลย
อ้าว
แน่นอนนะ ขอข้าวหน่อย
มันต้องรู้มีความรู้เรื่องช่าง
มันถอดเอาอะไรอ่ะเหมือนก็มันถอดเอาอะไร
แต่ยิงมัน
เอาไปขายแล้วเจอตัวเอง
ใช่
เจอกระทืบได้เจ็บนะ ยิงกันติดคุกเปล่า
อารมณ์ชั่ววูบ
ทืบไม่เสร็จ
ผมกะจะละเลงน้ำปลาพริกป่นนั้นราดหน้าแม่ง
อืม
ใส่เบ้าตาแม่ง
อืม
เยี่ยวซ้ำอีก
อืม
ปรากฏว่า ไม่เจอ
ใช่ มันต้องรู้ ในโลกนี้
แล้วคนร้ายก็ก่อคดีนี้นะครับที่อื่นนะครับ ตำบลอื่น นะ เราอยู่ตำบลเขาวังทองครับ ไปก่อที่ ประดู่ยืน กลางวันแสกๆครับ เอาทั้งเครื่องคูโบต้าทั้งรถไปเลยครับ
น่าเชื่อเหลือเชื่อ ยาบ้ามันเยอะ
เราต้องระวังกันเองนะ
ชะล่าใจไม่ได้เลย
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนครับของ
ตำรวจไม่มีปัญญาจับ
บ้านถ้าไม่อยู่ก็ต้อง ในบริเวณบ้านเราต้องเป็นคนอยู่นะครับคน
อยู่อะไร แล้วเนี่ย
ต้องระวัง
จะให้เฝ้าบ้านเขาไปเฝ้าแต่บ้านอีนก
ระวัง
แล้วก็ถึงว่ามันมาเอา อะไรไปก็สบาย เจ้าของคนก็ไม่มีคนอยู่
บางทีไม่ได้เอาของในบ้านเราเอาของนอกบ้าน
ไม่ใช่
ก็ต้องระวัง ช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับ เคยเจอก็ บอกด้วย
อะไร
อืม
อีกสัก
หลัง
นิดนะครับ
กินมะม่วงแล้ว
กินไปเลย
โอ้โหเพราะว่า
กินแล้วจ้ะ ยังไม่อุ่น
กินได้ไหมหนู
เนี่ยยังอยู่เลย
แต่ก็ยังงงเรื่องงานนั่นอยู่ตรงไหนวะ ที่ตลาดนะ ผมก็หาผมก็หานะผมก็ถามพี่พรพี่พรให้รู้ ไม่รู้อีก
ไม่รู้
ไม่รู้มีแต่หลอดไฟ
แล้วก็ไฟมันก็ไม่ได้ไปไหนนะ มันไม่รู้ไปไหนอะ
ร่วงเลยนะ
คือ ก็จะถาม ใครก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จักเนาะอยู่ดีก็มาติดไฟหน้าบ้านไม่รู้จักไงวะ
ไป ขึ้นบ้านไป ผักมันกรอบดีนะครับ
ถ้าครั้งหน้า ดองม่วงเนี่ย ถ้ามันรู้ไม่พอใส่ถังใหญ่เลยว่ะ มันได้เหลือทุกซองเลย
ใช่
ถังใหญ่เลยแล้วก็เติมค่อยๆเติมไป
เอา
เติมเติมเติมไป
โอ่งใหญ่ดีกว่า
ไม่ผสมน้ำอ่ะใส่ถังใหญ่เลย มันจะได้ เครื่องมันไอ้น้ำได้เท่ากัน
ใช่ถังดำอ่ะ ถังดำบ้านเด็กเอง ที่ ตลกดุ
คือมันอาจจะไม่ สีอาจจะไม่เหลือง แต่มันก็เป็นม่วงดอง
แล้วอย่างนี้ มันก็ไม่ได้มันก็เติมมันก็ไม่ได้อีกไงอาจารย์
ได้
เพราะมันเต็มไปแล้วใช่ปะล่ะ
ครับจะเน่า
เราเอาหนังยางรัดมันจะอยู่เลยนะ
ดู
ฮะ
ดู
ไม่เอายางดำเลย กี่เส้น
สาม อืม
พูดก่อนเราอะไร รัด
ก็อย่าง
แม่ เป็นสายเป็นเลียแก้วทำไม
เอาละ
พอแล้ว สามแล้ว
สี่ก็ไม่เป็นไร
เมื่อคืนสี่เมื่อคืนสี่
<laughs> กินอร่อยปะล่ะ
สี่ชามเมื่อคืน
แม่
เอาหมดหม้อ
ข้าวหมดเลย
แน่นอนนะ อาจารย์
สามคน
สามคนหม้อหนึ่งเลย อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน นี่กินแบบผู้ดีนะเนี่ยกิน ไม่ต้องกินแบบ ตะกะ งับเอาสวบมือคน
สุดยอด
หัวเด้ง ไอ้หมูเด้ง ไอ้หมูกรอบมันไปไหนหมูกรอบ
เนี่ย
ไอ้อ้วนไม่ได้อาบน้ำเลยพ่อไม่อาบน้ำให้เลยวันนี้หมดแล้ว ไอ้หมูนึ่ง
ยอดเลย
สุดยอดมาก หลับยาว
กดใหม่
ต้องกินมือ
ๆมือไม่แสบมือ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
ป๋าปอกป๋าปัก ดีนะไม่ขำไปโดนเบ็ด
ได้แล้ว
เบ็ดกวางปลาช่อนมันติดหนวมอยู่
เหรอ
พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ไม่ได้บิณฑบาต ก็ไปขึ้นในนั่นเลยสิ ตื่นมา
เรียนพระ
พรุ่งนี้วันพระไปขึ้นผักซึกเลย แล้วค่อยมากินข้าวแล้วไง กับข้าวมันมีอยู่แล้วอะ
เราไปพักต่อ
ขอพักก่อน
แล้วก็ไปเอา ขึ้นผักซึกแล้วก็ค่อยเอามาไว้บ้านแล้วค่อยไปเอาผัก
แช่น้ำ